จะเป็นยังไงเมื่อสองพ่อลูกที่กำลังทะเลาะกัน รู้ตัวอีกทีก็ดันสลับร่างกันซะแล้ว สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Christmas Trade และเรื่องราวการสลับร่างของสองพ่อลูก จะชิบหายวายป่วงสนุกสนานขนาดไหน สุดท้ายทั้งคู่จะกลับคืนร่างของตัวเองได้หรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับไอ้ร็อบบี้กำลังนั่งคุมโปงหาของเล่นที่อยากได้ในวันคริสต์มาสแต่จู่ๆตอนนั้นก็มีหน้าเว็บกล่องสุ่มของเล่นขึ้นมา แต่ไอ้ร็อบบี้ที่ง่วงซะก่อนก็เลยไม่ได้เลือก และก็บอกฝันดีแม่ในรูปถ่าย ในระหว่างที่บักร็อบบี้กำลังจะนอน ก็ได้เกิดแรงสั่นสะเทือนระดับ 9 ริกเตอร์ เล่นเอาบ้านสั่นแทบพังร็อบบี้ก็สงสัยก็เลยลงมาดูที่หน้าบ้าน แต่เขาก็ไม่เจอกับใครก็เลยเดินกลับเข้าไป แต่ตอนนั้นเราก็จะได้เห็นกับกล่องพัสดุปริศนาที่มาวางไว้ที่หน้าบ้านของร็อบบี้ตัดมาในตอนเช้าที่ชีวิตประจำวันของร็อบบี้นั้น เขาก็จะอยู่กับพ่อเพียงสองคนไอ้คุณพ่อนะก็ดูงานจะยุ่งยุ่งร็อบบี้ก็ได้โอกาสก็เลยทวงสัญญา ถามพ่อว่าไหนพ่อบอกว่าเราจะไปเดินซื้อต้นไม้คริสต์มาสกันเมื่อวาน ทั้งสองคนที่ออกมาข้างนอกก็ได้เจอกับเอมิเลีย สาวสวยประจำหมู่บ้าน ที่วันนี้ก็มารับจ็อบเป็นคนเลี้ยงหมาไอ้ร็อบบี้ที่ชอบหมาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เลยพูดขึ้นมาว่า นี่มันก็ใกล้จะถึงวันคริสต์มาสแล้ว แต่เขาพูดยังไม่ทันจบพ่อมันก็บอกว่าไม่มึงหยุดพูดไปเลยพ่อเขาตอบปฏิเสธในทันทีใจเย็นก่อนไอ้บักคำน้อย ลูกมีโอกาสจะถูกหวยมากกว่าจะได้หมาตัวนี้อีก กูยังไม่ทันจะขอเลยเบรกกูซะแล้ว จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ขับรถออกมาข้างนอก อีพ่อนะก็ดูจะยุ่งไม่หยุดขับรถไปประชุมไป จนทั้งคู่มาถึงที่โรงเรียน ก็ได้เจอกับทรีสและงานที่พ่อของร็อบบี้ทำนั้นก็คือทนายความ สาวแม่ม่ายป้ายแดงที่เพิ่งจะทำเรื่องขอหย่ากับผัวหมาดๆแถมเธอก็ยังชอบพ่อของร็อบบี้ซะด้วย ก่อนจะชอบคนอื่นดูลูกตัวเองก่อนไหมอีเจ๊แทบจะแดกหัวลูกเขาอยู่แล้วเราไอหมอนี่ก็ไม่ชอบที่พ่อของร็อบบี้มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการหย่าให้แม่ของมัน หลังจากส่งลูกไปเรียนเสร็จพ่อของร็อบบี้ซึ่งจริงๆเขาก็ชื่อว่าไอเทเลอร์ก็ได้มาที่ทำงานของตัวเอง ซึ่งพอมาถึงก็ดูเหมือนว่าจะมีปัญหารอมึงอยู่เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโอนที่ดิน รวมถึงอีเจฮาร์เปอร์หัวหน้าจอมวีน ก็ได้มาสั่งว่าภายในวันพุธฉันจะกลับมาที่ออฟฟิศนี้อีกครั้ง เพื่อปิดการขายวิลล่าเอสเตทคุณพ่อเทเลอร์ก็บอกได้ครับผมจะทำอย่างเต็มที่ แต่อีเจฮาร์เปอร์ก็ยังไม่หยุดพูดถึงเรื่องเงินที่จะได้รับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่มิสตันกรีนมีความหมายต่อบริษัทของเรา หลังจากเจวีนจนสมใจก็ได้ออกไป เล่นเอาทรูดี้กับเทเลอร์ถึงกับโล่งใจและโล่งหูไปอีกด้วย ต่อมาร็อบบี้กำลังนั่งอยู่ก็ได้มีสาวเข้ามาบอกกับเขาว่า เพื่อนของเธอชื่อนาโอมิล่ะชอบ และอยากจะได้ร็อบบี้เป็นแฟนร็อบบี้ก็งงอยู่ดีๆก็มีสาวมาชอบซะงั้น ทางด้านพ่อของเขาที่กำลังเครียดเรื่องมิสตันกรีนดีล 8,000 ล้านต่อปี แม่สาวคนนี้เธอก็มีชื่อว่าโครอีว่าที่แม่ใหม่ของร็อบบี้นั่นเอง โครอีเห็นพ่อเครียดๆเธอก็เลยเข้ามาปลอบ แล้วก็ชวนกันไปดินเนอร์ แต่เทเลอร์ก็บอกว่าวันนี้เขาจะต้องพาลูกชายสุดที่ love ของเขาไอ้บักร็อบบี้นั้นไปช้อปปิ้งวันคริสต์มาสแต่พอรู้ตัวอีกทีอีเทเลอร์ก็ไม่รอช้า รีบเก็บข้าวของขับรถออกไปรับร็อบบี้ทันที พอมาถึงก็รีบขอโทษละพ่อมาช้าเองลูก พอที่บริษัทนั้นมีเรื่องฉุกเฉิน บักร็อบบี้ก็สวนกลับไปเลย มันมีอยู่ทุกวันนั่นแหละพ่อเรื่องฉุกเฉินของพ่อ แถมในตอนนี้ร็อบบี้ที่ต้องการจะซื้อสร้อยคอให้นาโอมิว่าที่แฟนสาวของเขา ก็ได้ขอเบิกเงินค่าขนมเพิ่ม ไอ้ทางพ่อก็รู้ก็สงสัยว่าลูกกูอายุ 11 ปี จะมีรายจ่ายอะไรเพิ่มอีก ราคาการ์ดโปเกมอนมันสูงขึ้นหรือยังไง แต่ว่าตอนนั้นพ่อที่ได้แกะกล่องพัสดุที่เก็บมาจากหน้าบ้าน ก็ได้เจอกับตุ๊กตาหมีตัวหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ใช่ทั้งของพ่อและของร็อบบี้ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ไปช้อปปิ้งกัน เทเลอร์ที่คุยงานไม่หยุดหันมาอีกทีของเล่นที่ลูกกูอยากได้ก็หายไปซะแล้ว เขาจึงได้บอกกับป้าว่า อันนั้นมันเป็นของผม ลูกผมอยากได้มันถึงขั้นวงกลมเน้นใน list ของที่อยากได้เลยนะอีป้า แต่อีป้าก็บอกกูไม่สน กูมาก่อนก็ได้ก่อน แถมชิ้นนี้ดูเหมือนจะเป็นกล่องสุดท้ายในลอสแองเจลิสอยากได้จริงๆก็รอปีหน้านะไอ้หนุ่ม หลังจากช้อปปิ้งเสร็จทั้งสองคนกำลังขับรถกลับบ้านร็อบบี้ที่ได้เห็นร้านขายต้นไม้ก็ได้ขอร้องให้พ่อเขาไปจอดดู อีพ่อก็คิดว่าไหนๆของเล่นที่ลูกอยากได้ก็ไม่ได้ซื้อ ก็เลยยอมจอดให้ดู พอซื้อของเสร็จสองพ่อลูกก็มานั่งทะเลาะกันต่อบนรถร็อบบี้ก็บอกเขาไม่ชอบโรงเรียน ไหนใจอ้วนฟรานซิสที่ทำหน้าตาเหมือนอยากจะฆ่าเขาตลอดเวลา ส่วนอีพ่อที่เหนื่อยกับงาน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมีวันหยุด2 สัปดาห์แบบลูกบ้าง ตอนนั้นเองด้วยพลังของแซนต้าหรือพระเจ้าก็ไม่รู้ จู่ๆตุ๊กตาหมีก็ได้พูดขึ้นมาว่า ความปรารถนาคริสต์มาสนั้นของคุณคือคำสั่งของฉัน รู้ตัวอีกทีทั้งสองคนก็ต้องตกกระจายเมื่อทั้งคู่สลับร่างกันพ่ออยู่ในร่างของลูกลูกอยู่ในร่างของพ่อ และแล้วตอนนั้นความชิบหายก็ได้ฉายแล้ววันนี้ ทั้งสองคนที่กำลังตกใจก็ได้กลับบ้านไปก่อน แต่เทเลอร์ที่ลืมตัวว่าอยู่ในร่างลูกของเขา และกำลังจะไปขับรถก็ต้องให้ลูกเขามาขับแทน เพราะตอนนี้ตัวเองนั้นอยู่ในร่างของเด็กน้อย และตามกฎหมายก็ไม่สามารถขับรถได้ จนแล้วจนรอดทั้งสองคนก็กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย นึกว่าจะต้องไปเป็นผีเฝ้าเสาไฟฟ้าแล้วมิล่ะพอมาถึงบ้านร็อบบี้ที่ข้างก็เอาตัวเองทุบรถหวังจะตื่นขึ้นจากฝันร้าย แต่พอมาได้คุยกันดีๆ ก็ได้รู้ว่าก่อนที่จะสลับร่างกันไอ้ตุ๊กตาหมีนั้นจู่ๆก็พูดได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นทั้งสองคนก็ได้เอาตุ๊กตาหมีกลับเข้ามาในบ้าน คิดไปคิดมาตอนนั้นเราก็ทะเลาะกัน และตุ๊กตาหมีก็พูดได้ทำให้ทั้งสองพ่อลูกตอนนั้นก็ได้มายืนทะเลาะกัน สุดท้ายทะเลาะกันจนเสียงแหบตุ๊กตาหมีก็ยังไม่ยอมพูด ตอนนั้นเองเทเลอร์ก็เริ่มแงะตุ๊กตา ก็ได้พบว่าที่ด้านหลังนั้นมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ แต่พอโทรไปก็เป็นระบบฝากข้อความ อีพ่อที่เครียดจัดก็ขอกึบน้ำเมาซะหน่อยร็อบบี้เห็นก็ถึงกับอุทาน นี่มึงจะทำอะไรอะพ่อ ตอนนี้เป็นเด็กอายุ 11 แล้วมันดื่มไม่ได้ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ไปเข้านอน เพื่อตื่นมาแล้วฝันร้ายมันจะหายไป แต่พอตื่นเช้ามาทุกอย่างก็ยังเป็นเหมือนเดิม เทเลอร์ก็ได้บอกว่าเขามีแผน แผนนั้นก็คือเราสองคนจะต้องไม่ออกจากบ้าน จนกว่าอีเบอร์โทรหลังตุ๊กตาหมีจะโทรกลับมา ในระหว่างเดียวกันสาวสวยประจำบ้านอย่างเอมิเลีย ก็ได้มาเคาะที่ประตู ตอนแรกก็ไม่คิดจะเปิด คิดไปคิดมาเดี๋ยวมันแจ้งตำรวจว่าโจรขึ้นบ้านทำให้ร็อบบี้ในร่างพ่อต้องไปเปิดประตู คุยกันสักพักร็อบบี้ก็เริ่มสงสัย ก็ได้ถามเอมิเลียไปว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใคร เอมิเลียก็งงแดกนี่มึงบ้าหรือปัญญาอ่อนอยู่ดีๆมาถามว่ากูรู้ไหมว่ามึงเป็นใครเทเลอร์ก็ไม่รอช้ารีบบอกลาแล้วก็ปิดประตูบ้านแต่ดูเหมือนเรื่องวุ่นวายจะไม่จบตรงแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าตอนนั้นฮาร์เปอร์ที่ต้องการให้เทเลอร์ไปที่ออฟฟิศเพื่อคุยเรื่องมิสตันกรีนถ้าพลาดเรื่องนี้ไปฮาร์เปอร์มีหวังไล่กูออกแบบฝายฝันแลบแป๊บๆไม่ต้องสงสัยร็อบบี้ก็บอกกูไม่เอาด้วยหรอกพ่อจะบ้าหรือเปล่าให้เด็กอายุ11ไปเคลียร์เรื่องกฎหมายร็อบบี้ถ้ามึงไม่ไปคิดว่าอีกหน่อยเราจะเอาอะไรกินกันค่าบ้านค่าอาหารกูก็ต้องทำงานแลกมานะโว้ยในขณะที่ทั้งสองคนกำลังเถียงกันเสียงโทรศัพท์ในบ้านก็ดังขึ้นสองพ่อลูกที่คิดว่าเป็นเบอร์หลังตุ๊กตาหมีแต่พอไปรับกลับเป็นทางโรงเรียนได้โทรมาบอกว่าร็อบบี้นั้นขาดเรียนมาถึง10 ครั้งแล้วในปีนี้เล่นเอาเทเลอร์ที่รู้เรื่องก็ถึงกับตกใจนี่ลูกกูขาดเรียนจนจะโดนไล่ออกแถมยังปลอมลายเซ็นกูไปลาออกอีกนะเนี่ยเมื่อไม่มีทางเลือกทั้งสองคนก็เลยต้องไปทำหน้าที่ร็อบบี้ก็ไปประชุมส่วนเทเลอร์นั้นไปโรงเรียนพอมาถึงที่ทำงานร็อบบี้ก็ลนใหญ่กูจะทำยังไงดีวะเนี่ยขนาดแค่สอบเลขกูยังจะเอาตัวแทบไม่รอดแต่นี่ต้องมาว่าความแทนพ่อของเขาแต่พอนึกออกว่าพ่อเคยบอกกับเขาว่าให้สาวเบลลี่ทำแทนร็อบบี้ก็ได้สั่งให้เธอจัดการทุกอย่างแทนเขาแต่ทว่าลูกค้าอย่างมิสซันกินก็ได้บอกว่าผมไม่ได้จ่ายเงินเพื่อให้ผู้ช่วยทนายความทำเรื่องนี้ซวยแล้วทีนี้แหละอีล็อบบี้ตัวช่วยก็ใช้ไม่ได้ทำให้ร็อบบี้ก็ต้องดิ้นรนด้วยตัวของเขาเองพูดผิดพูดถูกก็เรียกชื่อคนมันก็ยังพูดผิดกินน้ำส้มก็ยังพุ่งใส่หน้าคนแค่จะนั่งก็ยังตกเก้าอี้จนทำให้ตอนนี้ผู้โต้แย้งก็ได้พากันออกไปล็อบบี้ที่มันไม่รู้ว่ากำลังจะซวยก็ยิ้มดีใจนึกว่ากูว่าความชนะแล้วแต่ดูจากสีหน้าของอีเจฮาร์เปอร์ทำไมกูดูเหมือนว่ากำลังจะซวยวันนี้ล็อบบี้ไม่รอช้าคิดอะไรไม่ออกวิ่งหนีกลับบ้านทันทีส่วนทางด้านอีพ่อที่ต้องมาเรียนแทนลูกก็ได้มีคนส่งโน้ตมาให้คุณครูที่ได้เห็นจึงบอกว่าส่งโน้ตให้กันไม่ได้นะสัญชาตญาณการเป็นทนายก็ตื่นขึ้นทันทีบอกให้ครูสั่งให้เด็กเขียนคำให้การว่าเห็นเขารับกระดาษนี้มาอีกทีหนึ่งเพื่อนๆในห้องก็ถึงกับงงว่าวันนี้มึงเป็นอะไรของมึงอีล็อบบี้หลังจากที่ผ่านไปสักพักเทเลอร์ที่ได้ทำข้อสอบเสร็จภายในไม่กี่นาทีก็ได้เอาไปส่งคุณครูเห็นก็ถึงกับตกใจจากเด็กคณิตเกรด 4วันนี้ทำข้อสอบเสร็จภายใน5นาทีแถมถูกหมดทุกข้อจากนั้นแม็กเพื่อนสนิทของร็อบบี้ก็ได้เอารูปวาดของฟรานซิสไอเด็กตุ้ยนุ้ยมาให้ดูแต่โชคร้ายเพราะตอนนั้นไอ้ฟรานซิสมันมาเห็นเข้าพอดีตัดมาอีกทีเทเลอร์ก็เลยมีทิชชู่หยุดอยู่ที่รูจมูกสงสัยจะได้แดกหมัดไอ้ฟรานซิสไปหลายตูบพอกลับมาถึงบ้านก็ได้เจอกับร็อบบี้เอาร่างของตัวเองไปเล่นบอลไหนจะเรื่องที่ออฟฟิศร็อบบี้ก็ได้บอกว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะพ่อเทเลอร์ก็เลยไปเปิดข้อความเสียงของฮาร์เปอร์ฟังซึ่งด่ามายาวอย่างกับ Rap It Now เวอร์ชันอีเจอีกทั้งตอนนั้นโคอี้ก็ได้มาหาร็อบบี้ก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจถ้าไม่มีใครเปิดเดี๋ยวเธอก็ไปเองแต่ที่ไหนได้อีพ่อให้กุญแจบ้านเธอไปซะแล้วขนาดกูอยากเลี้ยงหมาแทบตายพ่อกูยังไม่ให้แต่อีพ่อกลับเลี้ยงสาวทั้งคนจนสุดท้ายพ่อลูกที่พยายามพูดให้โคลอี้กลับเธอก็ยอมกลับแต่ว่าก่อนจะไปขอจุ๊บแฟนหน่อยทีหนึ่งร็อบบี้ก็หวานปากแล้วได้จุ๊บแฟนพ่อไปหนึ่งทีแต่แล้วทว่าในตอนนั้นเองเสียงจากตุ๊กตาหมีก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งร็อบบี้ก็ได้รีบวิ่งไปขอพรให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแต่ก็ดันมีคนมาเคาะประตูซะก่อนทั้งสองคนไปเปิดประตูก็ได้เจอกับไอ้ลุงแว่นที่มีชื่อว่าการ์ดที่มาซ่อมตุ๊กตาหมี กัดที่ได้ตรวจเช็คดูก็ได้บอกว่าจะต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 วันในการรอชิ้นส่วนมาเปลี่ยน ทั้งสองคนที่เลือกอะไรไม่ได้ก็ต้องยอมรอเช้าวันต่อมาร็อบบี้ที่ได้ลองโกนหนวดเป็นครั้งแรกก็ได้เล่นซะหน้าพ่อของตัวเองนั้นเยินไปเลย ทางด้านเทเลอร์ที่วันนี้ต้องไปเรียนก็ได้สั่งให้ลูกชายของตัวเองนั้นอยู่แต่ในบ้าน แถมพอออกมาข้างนอกก็ได้จ้างให้เอมิเลียคอยจับตาดูไม่ให้ร็อบบี้นั้นออกไปไหน แต่ร็อบบี้ที่อยู่ที่บ้านก็ได้สวมวิญญาณบรรลัยการช่าง ไม่ว่าจะจัดบ้านให้หรือจะอบคุกกี้ ก็เล่นเอาซะบ้านเกือบไฟไหม้แต่ในตอนนั้นทูดี้ก็ได้โทรมา บอกว่าคุณต้องมาที่นี่เดี๋ยวนี้ มีงานด่วนเรื่องงานเลี้ยง ไม่งั้นเราสองคนจะถูกไล่ออกล็อบบี้ก็เลยจำใจต้องไปที่ออฟฟิศเขาก็สั่งยกเลิกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการแสดงไวโอลิน สั่งนู่นนี่นั่นทำให้งานปาร์ตี้ที่ดูหรูเปลี่ยนไปเป็นปาร์ตี้หรรษาสำหรับเด็กแทน ส่วนทางด้านอีพ่อที่อยู่ในร่างลูกไอ้อ้วนฟาซิสก็ได้เดินเข้ามาหาเรื่องแต่วันนี้เขาจะไม่ทนมันอีกต่อไปแล้ว ก็เลยจัดไปด่ามันไปชุดใหญ่ทำให้มันที่เพิ่งจะโดนด่าไปครั้งแรกก็ถึงกับวิ่งหนีไปด้วยความอับอาย จากนั้นเทเลอร์ก็ได้ไปหาฟรานซิสเพื่อที่จะขอโทษ และพอทั้งสองคนได้ลองนั่งคุยกัน ก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนนั้นจะกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ตัดกลับไปทางไอ้ร็อบบี้ที่มีนัดเดทกับโคอี้ที่จิม แม่สาวโคอี้ที่รักก็ได้บอกว่า ฉันอยู่ตรงนี้เสมอถ้าคุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือคริสต์มาสช้อปปิ้งร็อบบี้ก็หูผึ่งได้ยินคำว่าคริสต์มาสช้อปปิ้งรู้ตัวอีกทีก็มาโผล่ที่ห้างซะแล้ว แต่ว่าอีเจทีที่บังเอิญมาเจอ และก็อยากจะได้เทเลอร์จนตัวสั่นก็ขอสักหน่อยก็แล้วกัน เข้าไปแลกน้ำลายกันกลางร้านขายของร็อบบี้ที่โดนเข้าไปก็พยายามจะปฏิเสธ ก่อนที่เขาจะรู้ตัวว่าโคอี้นั้นเห็นเต็มๆทำให้ร็อบบี้ก็รีบไปอธิบายกับโคอี้แต่ดูเหมือนว่าโคอี้จะไม่เข้าใจแล้วก็พร้อมจะ say goodbye ร็อบบี้ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยพูดความในใจออกไป ว่าเขานั้นแค่คิดถึงแม่ บางครั้งเขายังจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าแม่เขาหน้าตาเป็นยังไง โคอี้ที่ได้ฟังก็เหมือนจะเข้าใจแล้วก็ขอโทษ แต่ร็อบบี้ก็ได้วิ่งหนีไปซะก่อน ทางด้านเทเลอร์ได้กลับมาถึงบ้าน ก็ได้เจอกับสภาพบ้านที่โคตรจะเละก็ถึงกับเครียดจู่ๆเสียงฝากข้อความของโคอี้ก็ได้ดังขึ้น เธอก็ได้ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกเป็นห่วงทำให้เทเลอร์ได้รู้เรื่อง และได้ยินเสียงของร็อบบี้ที่ร้องไห้อยู่บนห้อง เขาก็จึงขึ้นไปปลอบลูกชายของเขาแล้วก็บอกว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีกันอยู่ แต่ร็อบบี้ก็บอกมีอีกเรื่องหนึ่งที่พ่อจะต้องรู้ไว้ ก็คือผมเอาบัตรเครดิตของพ่อไปรูดไว้ซะเยอะเลยอีเด็กเปรตกูไม่น่ามาปลอบมึงเลยเดี๋ยวก็ตบหัวทิ่มแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ทั้งสองคนก็ได้กอดกันกันด้วยความรัก แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้น ตัดมาในตอนเช้า เทเลอร์ที่ต้องไปโรงเรียนก็ได้เข้ามาปลอบลูก และไม่อยากให้ร็อบบี้ออกไปไหนในวันนี้ แต่ที่ไหนได้หลังจากที่บอกลาเสร็จไอ้ร็อบบี้มันก็แต่งตัวใส่สูทซะพร้อมเลย แล้วก็ไปที่ออฟฟิศเพื่อเข้างานเลี้ยงทันที ซึ่งอีเจฮาร์เปอร์ที่ได้มาเห็นงาน ก็แทบจะบ้าตายไมเกรนจะแดกกระบาล กูจัดให้มึงสั่งงานให้ดูหรูหราแต่เขาจัดงานปาร์ตี้ทีมวันเกิดเด็ก แต่ด่าไปด่ามาตอนนั้นคุณมิสตันกรีนก็ดูเหมือนจะถูกใจงานนี้พอมันทำให้ลูกชายของเขามีความสุขอีเจก็แทบจะกลับลำแทบไม่ทัน รีบชมไปยกใหญ่แหมทำดีมากละ good boy ตอนนั้นเองลุงกัดคนซ่อมตุ๊กตา ก็ได้โทรมาบอกว่าชิ้นส่วนนั้นมาแล้วทำให้ร็อบบี้ไม่รอช้ารีบกลับไปที่บ้านทันที หลังจากที่ซ่อมตุ๊กตาเสร็จกัดก็ได้บอกว่าพ่อของร็อบบี้ได้เคยขอพรอยากได้ตุ๊กตาแบบนี้เมื่อตอนเขาเป็นเด็กแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เทเลอร์จะจำไม่ได้แล้วร็อบบี้ที่ได้ฟังก็บอกอ้าวนี่มึงเองเหรอที่สร้างความวุ่นวายให้กับชีวิตพ่อลูกทางด้านโรงเรียนตอนนี้ก็กำลังจะจัดการแสดงล็อบบี้ที่ได้ขับรถมาถึงที่โรงเรียนในตอนนั้นก็ดูเหมือนตุ๊กตาก็จะได้พูดขึ้นมาอีกครั้งทันใดนั้นเองทั้งสองคนก็ได้กลับเข้าร่างเดิมบักร็อบบี้ก็ถึงกับอึ้งมันถึงคิวกูแล้วนี่กูต้องแสดงอะไรต่อวะเนี่ยแต่ว่าตอนนั้นพ่อของเขาเทเลอร์ก็ได้เดินเข้ามาทำให้ทั้งสองพ่อลูกเข้าใจกันมากขึ้นก็ไม่รอช้าเดินเข้ามากอดกันทันทีหลังจากนั้นทั้งคู่ก็กลับมาที่บ้านล็อบบี้ที่หลับสนิทพ่อก็ได้มาแพ็คตุ๊กตาหมีใส่กล่องและไปวางที่หน้าบ้านซึ่งเข้าบ้านมาได้ไม่นานก็ได้มีเสียงแตรรถดังขึ้นเทเลอร์ออกไปดูก็ได้เห็นว่ากล่องของขวัญก็ได้หายไปแล้วตัดมาในตอนเช้าสองพ่อลูกก็อยู่ฉลองคริสต์มาสด้วยกันแม่สาวโคอี้ก็มาขอแจมด้วยแถมยังมีของขวัญสุดพิเศษให้ร็อบบี้นั่นก็คือลูกหมาที่เขาอยากได้และร็อบบี้ก็ยังได้วางแผนให้ทั้งสองคนได้แต่งงานกันอีกด้วยแหวนที่เขายัดไว้ในกระเป๋ากางเกงของพ่อและหนังเรื่อง Christmas Trade ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ในบางทีความไม่เข้าใจกันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวนั้นแย่ลงแต่ถ้าเราไม่ลองเปิดใจคุยกันแล้วเมื่อไหร่มึงจะเข้าใจกันล่ะทีนี้ถ้าเราไม่พูดออกไปอีกฝ่ายก็ไม่มีทางรู้หรอกว่าเราคิดอะไรสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Christmas Trade ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2015 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 4.9 คะแนนสุดท้ายนี้เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่ากันดัดดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรหาวมีรังระเกตาตังโรหาการังเมตายตาสัพเกตาเตโรกเมกะเตกะตาระกะ